กลยุทธ์รักษาความมั่งคั่งดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ผลตอบแทนการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เดือนแรกของปี 2025 อยู่ที่ลบ 6.1% และเป็นการตกลงมาอย่างต่อเนื่องจากปลายปีที่แล้ว ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือหุ้นที่ตกลงมานั้นเกิดขึ้นในแทบทุกกลุ่มอุตสาหกรรม และแทบทุกกลุ่มหุ้น เช่นหุ้นเก็งกำไรหุ้นปั่นหุ้น VI และหุ้นปันผลไม่ต้องพูดถึงหุ้นเติบโตหรือหุ้น corner ที่เคยเป็นดาราที่มีราคาหุ้นปรับตัวขึ้นไปมากในช่วงก่อน และทำให้ราคาหุ้นแพงมากที่มีค่า PE สูงกว่าปกติมากที่ corner แตกราคาหุ้นตกลงมามากทั้งๆที่ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรรุนแรงเกิดขึ้นกับบริษัท การตกลงมาของหุ้นรอบนี้ดูเหมือนว่าจะยังไม่จบบางทีอาจจะเพิ่งเริ่มต้น เพราะเหตุผลที่ทำให้หุ้นตกนั้นยังคงอยู่ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็น1การเติบโตของ GDP ที่ดูเหมือนว่าจะไม่ดีขึ้นในปีนี้2อัตราดอกเบี้ยที่คงจะไม่ละดะและก็จะยังรบกวนไม่ให้หุ้นขึ้นไปได้ทั้งในระดับโลกและของไทย3กำไรของบริษัทจดทะเบียนที่น่าจะไม่ดีขึ้นเพราะความต้องการสินค้าในประเทศที่ยังอ่อนแออานิสงส์จากภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่ดี การใช้จ่ายรายการใหญ่เช่นการซื้ออสังหาริมทรัพย์และรถยนต์ยังไม่ฟื้นตัวและ4หุ้นโดยรวมมีราคาแพงวัดจากค่า PE ที่สูงถึง 18 เท่า จะมีที่เป็นบวกหน่อยก็คือปัจจัยทางเทคนิคที่ว่าดัชนีหุ้นในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเลวร้ายมากคือปี 2565 บวกแค่ 0.7% ปี 2566 ติดลบ 15.2% และปี 2567 ติดลบ 1.1% ในขณะที่ตลาดหุ้นโลกสดใสดังนั้นปี 2568 ดัชนีไทยก็ควรจะต้องดีซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่เคยเป็นติดต่อกันมากว่า 20 ปี อย่างไรก็ตามในฐานะของคนที่เน้นเรื่องของพื้นฐานเป็นหลัก ผมคิดว่ารอบนี้ตลาดหุ้นไทยเปลี่ยนแปลงไปแล้ว และเราก็จะต้องเปลี่ยนกลยุทธ์การลงทุน เฉพาะอย่างยิ่งก็คือต้องปรับโหมดการลงทุนของเราจากโหมดของการรุกเป็นโหมดรับเต็มตัว ซึ่งนี่ก็คล้ายๆกับเรื่องของการรบในสงครามที่เรารู้ว่า เราสู้ไม่ได้เมื่อมีการรบกันระยะหนึ่งแล้ว การที่จะบุกเข้าไปต่อสู้นั้นโอกาสที่จะแพ้สูง ทางที่ดีกว่าก็คือการปรับกองทัพตั้งรับข้าศึก ซึ่งจะทำให้มีโอกาสรอดมากกว่า นักลงทุนที่เคยประสบความสำเร็จอย่างสูงจนมีพอร์ตการลงทุนเพิ่มขึ้นมาก และมีความมั่งคั่งในระดับที่มีอิสรภาพทางการเงินรวมถึงคนที่รวยจากหุ้นไปแล้วนั้น ผมคิดว่าสถานการณ์ตลาดหุ้นในปัจจุบันนั้นเปลี่ยนไปมาก พอที่จะทำให้เราต้องเปลี่ยนวิธีการลงทุนของเราจากการที่เน้นลงทุนในหุ้นเติบโตหุ้นวัฏจักรหรือหุ้นฟื้นตัวที่มีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนมากๆในเวลาอันสั้น มาเป็นการลงทุนในหุ้นที่มีความปลอดภัยสูงเป็นพิเศษ หรือไม่ก็ไม่ลงทุนในหุ้นเลย เพื่อที่จะรักษาความมั่งคั่งของเราไว้ได้ การรักษาความมั่งคั่งเอาไว้ให้เท่ากับระดับเดิม หรือใกล้เคียงนั้น วิธีที่ดีและปลอดภัยที่สุดก็คือถือเงินสดให้มากที่สุด อย่างไรก็ตามนักลงทุนที่มีพอร์ตการลงทุนใหญ่ ถึงระดับหนึ่งก็มักจะพบว่าการแปลงพอร์ตหุ้นให้เป็นเงินสดโดยที่ราคาหรือมูลค่าไม่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญในภาวะที่ตลาดหุ้นซบเซาและสภาพคล่องของหุ้นจำนวนมาก โดยเฉพาะที่มีขนาดเล็กหายไปมาก ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่าย ดังนั้นการเลือกหุ้นที่จะขายเพื่อเก็บเป็นเงินสด จึงเป็นสิ่งที่สำคัญหุ้นที่มีราคาแพง โดยเฉพาะที่มีค่า PE สูง และกำไรในช่วงประมาณ 1-2 ไตรมาสข้างหน้าคงไม่โตนัก จึงเป็นเป้าหมายที่ควรจะขายออกไปอย่างไรก็ตามการขายก็ต้องทยอยทำและต้องไม่รีบจนเกินไปที่อาจจะทำให้คนอื่นตกใจเมื่อเห็นว่าหุ้นตกแรงและขายตาม ซึ่งอาจจะทำให้หุ้นตกลงไปอีกเป็นลูกโซ่และตกในระดับ corner แตก ซึ่งจะทำให้พอร์ตเสียหายหนัก หุ้นราคาไม่แพงแต่ไม่มีอะไรโดดเด่น และที่สำคัญก็ไม่ได้จ่ายปันผลมากเทียบกับราคาหุ้นเช่น ให้ปันผลตอบแทนแค่ 3-10% ในช่วงเร็วๆนี้ก็ต้องถือว่าเป็นเป้าหมายที่ควรจะถูกขายออกไปเพื่อเก็บเป็นเงินสด จะดีกว่าแม้ว่าเงินสด จะให้ผลตอบแทนแค่ 1%แต่ความเสี่ยงที่จะลดลงไม่มี ในขณะที่หุ้นตัวนั้น ที่เราอาจจะมองว่าดีพอสมควร และมีปันผลพอใช้ได้ค่า PE ก็แค่ 10 เท่าต้นๆ แต่ในความเห็นของผมแล้ว ความเสี่ยงที่หุ้นจะตกลงไปเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่กระทบกับตลาดหุ้น ในช่วงไม่นานนับจากนี้อาจจะมากกว่าที่เราคิด ดังนั้น ถ้าคิดจะรักษาความมั่งคั่งให้คงอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ เราก็อาจจะต้องยอมขายหุ้นทิ้ง หุ้นที่ถูกมากค่า PE ปกติต่ำกว่า 10 เท่า และหรือปันผลตอบแทนปีละ 5-6% ขึ้นไปต่อเนื่องหลายปีเป็นหุ้นที่อาจจะถือไว้ได้ และยังสามารถรักษาความมั่งคั่งไว้ได้แม้ ในยามที่สภาวะแวดล้อม ไม่เอื้ออำนวยอย่างปัจจุบัน ผมเองมีความเชื่อว่าหากการจ่ายปันผลยังทำได้เท่าเดิมก็อาจจะมีคนเข้าไปซื้อลงทุนกินปันผลแม้ว่าหุ้นจะตกลงมา ซึ่งนั่นก็จะทำให้หุ้นไม่ค่อยตกหรือตกลงมาไม่แรงมาก อาจจะไม่เกิน 5-6%ซึ่งก็จะทำให้ผลตอบแทนการลงทุนไม่เป็นลบหรือลดลงไม่มาก อย่างไรก็ตามถ้าจะให้ปลอดภัยขึ้นอีก ก็ควรจะต้องดูว่าหนี้ของบริษัทก็มีน้อยเมื่อเทียบกับบริษัทอื่น ที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันด้วย เพราะบริษัทที่มีหนี้น้อยนั้น จะยืนอยู่ได้ในยามที่ธุรกิจอยู่ในภาวะที่ยากลำบาก หุ้นที่อยู่ในประเทศที่เติบโตเร็วและอนาคตก็ยังคงเติบโตเร็วต่อไป อย่างตลาดหุ้นเวียดนามนั้น ถ้ามีราคาถูกเช่นมีค่า PE 10-15 เท่าและก็ไม่ได้เป็นธุรกิจเก่าที่ไม่โตแล้ว หรือไม่ได้เป็นธุรกิจของรัฐที่มีการบริหารงานที่ไม่ได้มาตรฐาน ผมคิดว่ามีความเสี่ยงที่ราคาจะลดลงแรงน้อยกว่าในตลาดหุ้นไทยมาก เหตุผลก็คือกิจการมักจะโตไปกับเศรษฐกิจและการแข่งขันจากคู่แข่งก็จะไม่มาก เหนือสิ่งอื่นใดก็คือพวกเขามักจะอยู่ในกลุ่มของผู้ชนะที่กำลังแข่งกับธุรกิจรุ่นเก่า หรือบริษัทของรัฐที่มีความสามารถได้กว่า ในกรณีของหุ้นที่ไม่ได้มีราคาถูก แต่มีคุณสมบัติสูงมาก และกำลังเป็นหุ้น super stock ในตลาดหุ้นโตเร็วอย่างเวียดนามนั้น ถ้าหุ้นมีค่า PE ในระดับไม่เกิน 25 เท่า และการเติบโตของรายได้หรือกำไรยังคงเป็นเลข2หลัก ผมคิดว่าความเสี่ยงที่หุ้นจะตกมาแรงและทำลายความมั่งคั่งลงมากนั้น น่าจะน้อย เหตุผลอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าการเติบโตของประเทศยังไปได้ดี ความต้องการที่จะเข้าไปถือหุ้นลงทุนจากนักลงทุนต่างชาติ จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และนั่นทำให้หุ้นไม่ควรจะตกลงมาแรงมากแม้ว่าบางทีอาจจะเกิดภาวะวิกฤต ในตลาดระดับโลกก็ตาม ดังนั้นในกรณีของหุ้นที่อยู่ในตลาดที่กำลังเติบโตดังกล่าว การลงทุนในหุ้นน่าจะเป็นกลยุทธ์ ในการรักษาความมั่งคั่งของเราได้ว่าที่จริงมีโอกาสสูงที่หุ้นในตลาดแบบนั้นจะกลายเป็นหุ้นในแบบที่คอยชดเชยการขาดทุนในตลาดหุ้นไทย ทำให้เราสามารถรักษาความมั่งคั่งไม่ให้ลดลงได้แม้ว่าตลาดหุ้นไทยจะแย่มาก หุ้นโลกซึ่งก็คือหุ้นระดับ super stock ที่ส่วนใหญ่จดทะเบียนในตลาดหุ้นอเมริกานั้น ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นมามากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และหุ้นก็มีราคาค่อนข้างแพง ค่า PE ระดับ 30 เท่า ผมคิดว่าเป็นหุ้นที่ไม่สามารถจะไว้ใจได้ว่าจะช่วยรักษาความมั่งคั่งของเราได้ในช่วงเร็วๆนี้ เหตุผลส่วนหนึ่งที่สำคัญอยู่ที่การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี และภูมิรัฐศาสตร์ที่เกิดขึ้น ซึ่งสามารถกระทบกับหุ้นได้อย่างรุนแรงบางทีในชั่วข้ามคืน ดังนั้นเราคงต้องเลือกว่าจะลงทุนในหุ้นแบบไหน ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าจะลงทุนผมจะหลีกเลี่ยงหุ้นที่มีโอกาสถูกกระทบโดยปัจจัยทางเทคโนโลยี และการเมืองระหว่างประเทศสูง และเลือกลงทุนในหุ้นที่มีความมั่นคงอาจจะด้วยเพราะหุ้นมี Network Effect หรือเป็นหุ้นที่อิงอยู่กับความคิดหรือจิตใจของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงได้ยากมากกว่า และก็ยังต้องมีราคาไม่แพงเกินไป ทั้งหมดนั้นก็คือกลยุทธ์การเลือกหุ้นเป็นรายตัวในตลาดหุ้นทั้ง 3 คือตลาดหุ้นไทย ตลาดหุ้น ในตลาดเติบโตแบบเวียดนาม และในตลาดหุ้นโลก ในแบบที่จะรักษาความมั่งคั่งไว้ไม่ให้ลดลงเป็นหลักเช่นเดียวกับกลยุทธ์ถือเงินสดให้มากขึ้น ซึ่งก็จะลดความเสี่ยงในการที่หุ้นจะตกลงมารุนแรงด้วย อย่างไรก็ตามการถือเงินสดที่มากเกินไปก็อาจจะไม่เหมาะสม เพราะโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนที่ดีก็อาจจะหมดไปด้วย ข้อเตือนใจสุดท้ายก็คือโดยธรรมชาติแล้ว เมื่อรวยพอแล้วถ้ารวยเพิ่มอีก ส่วนที่เพิ่มนั้นให้ความพึงพอใจน้อยลงเรื่อยๆ แต่ถ้ารวยอยู่แล้วเกิดจนลงหรือความมั่งคั่งน้อยลงความเจ็บปวดที่จะได้รับนั้นจะรุนแรงเป็น2เท่าของความพึงพอใจที่ได้รับเมื่อรวยขึ้น ดังนั้นอย่าโลภคิดถึงแต่ความมั่งคั่งที่จะเพิ่มขึ้น แต่จงคิดถึงวิธีที่จะรักษาความมั่งคั่งให้คงอยู่ตลอดไปมากกว่า ซึ่งก็ไม่ใช่อยู่เฉยๆ และถือเงินสดแต่เป็นการลงทุนที่ยึดความปลอดภัย โดยเฉพาะในยามที่ตลาดไม่เอื้ออำนวยเป็นหลัก สุดท้ายถ้าถูกใจคลิปนี้และสนใจคลิปดีๆเกี่ยวกับการลงทุนกดถูกใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับการลงทุนครับ